อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ kaling วันนี้เรามายืนยันแพ็คที่จะมาในวันจันทร์ที่ 9 เดือนที่ 12 2024 นะครับแปลกใหม่แปลกตากันหน่อยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับจะไม่เป็น Epic นะที่จะมาในวันจันทร์ดันมาเป็น Showtime ครับเนื่องจากหลังจากการอัปเดตนะครับ มีแพ็ค Epic ใหม่ที่เข้ามาเป็นแพ็คลูมินเก้2แพ็คนะครับเป็นการเอามาละแบบปกติวันพฤหัสจะเป็น Showtime ใช่ไหมเขาเอาแพ็คลูมินเก้เข้ามา วันจันทร์ครั้งนี้ก็เลยกลายเป็น Showtime ครับโดยเป็นนักเตะ3คนนี้นะครับที่จะเข้ามาในวันจันทร์นี้นะครับนี่3คนนี้เลยนะผมบอกตรงๆพูดกันง่ายๆนะครับ กูไม่รู้จักสักคนเลยทุกคน <laughs> ผมไม่รู้จักสักคนเลยโดยคนแรกที่เข้ามานะกราบซ้ายฝั่งซ้ายสุดของเรานั้นนั่นก็คือเคนโตะมันกามูระนะ ตัวนี้ผมไม่รู้นะว่า overall เท่าไหร่นะครับแต่ละตัวคือไม่รู้เลยนะ ว่า overall เท่าไหร่แล้วก็ค่าพลังได้ขนาดไหนแล้วก็มากับ skill พิเศษอะไรนะครับผม ก็รอลุ้นกันอีกทีนะค่าพลังที่ผมทำมาเป็นจากการคาดการณ์กันขึ้นมาเฉยๆนะผมบอกเลยว่า หลายคนน่าจะข้ามกันนะแพ็คนี้นอกจากจะเป็นแฟนปารีสจริงๆน่าจะจัดไอ้เจ้าหนูคนนี้ไปนะที่ชื่อว่าอะไรวะ แบลลี่บากอล่าใช่ไหมตัวนี้แบลลี่บากอล่านะน่าสนใจอยู่ตัวเดียวเลยนอกนั้นผมให้เฉยๆนะถ้าไม่ได้เล่นอีเวนต์หรือตัวอะไรเนี่ยแทบจะไม่มีใครจัดนะผมพูดตรงๆนะครับผม นะครับก็จะเป็นตัวที่2ก็จะเป็นแบลลี่บากอล่านะคนต่อมาก็จะเป็นอีกคนนึงก็ชื่อว่าบาริสอันแฟรลามัสไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะอันนี้คือ ค้นหาชื่อในเขาเรียกว่าอะไรวะค้นหาชื่อในทางด้าน Google เลยนะทุกคนใน3คนนี้นะก็ นี่นะเป็นการยืนยันนะวันจันทร์นี้นะ Epic 3เอ้ยไม่ใช่ Showtime 3ตัวนี้จะเข้ามานะเพื่อนๆคนไหนที่ รอเปิดเก็บทองรอเปิดอยู่ครับส่วนตัวผมว่าข้ามได้นะแต่ถ้าใครชอบจริงๆอยากจัดจริงๆผมว่าก็สามารถจัดได้นะแต่ถ้าใครเป็นคนสร้างทีมจริงๆนะครับอยากได้นักเตะเก่งๆเล่นนานๆจริงๆผมก็ ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามีตัวไหนดีๆก็ลองคอมเมนต์มาแนะนำกันดูว่าดีหรือเปล่าใน3ตัวนี้อยากได้ใครหรือว่าวันจันทร์นี้ข้ามดีไหมลองคอมเมนต์มาดูส่วนตัวผมว่าข้ามได้นะไม่ได้น่าตื่นเต้นหรือน่าสนใจขนาดนั้นสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่ชอบคลิปการยืนยันแบบนี้ หรือว่าการคาดการณ์นักเตะ Showtime Epic Player of the Week ต่างๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์ช่อง kaling เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยเด้อบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ